วันนี้มาทาลิปของ Heart Percent รุ่นนี้ให้ดูกันนะคะ มี หก สีนะ นี่รุ่นนี้แพ็กเกจมินิมอลสวยมากๆเลย เป็นลิปเบสที่ไว้ให้เราทาแบบ กลบสีปากก่อน แล้วก็ทาลิปสีอื่นตามอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวอันนี้สวอตให้ดูก่อนละกันเนาะว่าแต่ละอันเวลากลบสีปากเราเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะเลือกมาสีหนึ่งที่ชอบ เอามาทาให้ดูกับสีลิปเข้มๆที่เราชอบอีกที อันนี้คือสีอ่อนสุดก็จะประมาณนี้ เนื้อเขาดีนะ กลบสีปากอะไรได้เลยอะแล้วก็มีความแบบว่านุ่มๆ เป็นเนื้อนุ่มๆเลย ไม่หนักปากสบายปาก อันนี้ก็เป็นเบสที่แบบออกสีแบบติดชมพูหน่อย แต่ว่าพอทาบนปากลิปก็จะมีความออกม่วงเห็นไหมอมม่วง สีที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะ น่าจะดูมีความออกสีแบบติดส้มๆหน่อยเนาะ อันนี้ดูแบบโอเคเลยอะ เล็งสีนี้ไว้ก่อนเลย มีความแบบว่าดูไม่โดดลอย กลบสีปากคลางๆแล้วแบบโอเคเลยอะ ต่อมานะคะ นี้จะมีความน่าจะดูออกส้มเข้มขึ้นมาอีกนะ อืม อืม อันนี้ก็ดูมีความเข้มขึ้น น่าจะออกชมพูนะ ขอดูสีนี้หน่อยจ้า เออ มีความชมพูขึ้น ติดอมม่วงนิดนึง อันนี้ก็มีความแบบชมพูติดอมม่วง สุดท้ายคือสีนี้นะคะ ก็ดูเป็นสีที่เข้มเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็มีความติดอมส้มนิดนึง ชมพูติดอมส้ม อืม ลองทาดู อุ๊ย อันนี้ดูเข้ากับตัวเอง เดี๋ยวจะขอทากับลิป pencil ของเขาแล้วกันเนาะ มีสามสี ลิกมีสีที่ลิกซื้อมาด้วยแต่ว่าลิกไม่ได้หยิบมา เอาสามสีใหม่ที่เพิ่งได้มาละกัน มีเบอร์ สิบสอง สิบแปด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวขอลองสวอตบนหลังมือแล้วกันเนาะ สิบสอง lip liner ก็ไว้แบบว่าทาพวกเนี่ยสีขอบปาก อ่ะ สีนี้ดูโอเคเลยเบอร์ สิบสอง นะ อืม สิบแปด ก็สวย สิบเก้า ก็สวย ทาเบอร์ สิบแปด ขอบปากก่อน เนื้ออันนี้ก็ดีนะทุกคนนุ่มลื่นดี อ่ะ อันนี้คือเบอร์ สิบแปด นะ lip pencil อันนี้ของ Heart Percent เหมือนกันเบอร์ ศูนย์สอง เป็นลิปที่ลิกชอบมาก เป็นลิปด้วยแล้วก็เป็นแบบ blush ทาแก้มด้วยนะคะ สีสวย ทา ทาไปเลยข้างใน ใช้คู่กัน ก็ดูได้สีลิปที่มีความ ชัดด้วยนะ เป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีที่กระปุกที่สุดอะ เพราะว่าเราทาลิปกลบสีปากแล้วใช่ไหม เนี่ยอันก็จะดูแบบมีความสีชัดขึ้น แล้วก็ติดทนด้วย เพราะเราทาลิปเบสไป อ่ะ วันนี้ก็มาลองให้ดูกันนะคะ เป็นลิปเบสของ Heart Percent นะ มีให้เลือกหลายเฉดหลายโทนเลย